รูปภาพสี่รูปนี้หน่อยลูกรูปภาพสี่รูปนี้นะคะ เรามาดูว่าภาพ A คืออะไร ภาพ B คืออะไร ภาพ C คืออะไร และภาพ D คืออะไรนะคะ ภาพ A คืออะไรลองเดาลูก
พยาธิ
ถูกต้องนะคะ ถูกต้องหรือเราเรียกว่าปรสิตนั่นเองนะคะ ส่วนรูปที่สองนี่เราคุ้นเคยช่วงโควิด เคยเห็นไหมเราเรียกว่าอะไรไวรัส ไวรัสนะคะ ต่อมาอันนี้คืออะไรคะรูป C ที่เป็นสามารถเกี่ยวกับอะไรโรคติดต่อเราที่เรามันทำให้เรามีเป็นโรคได้
HIV
ใช่เชื้ออะไรเชื้ออะไรเชื้ออะไร เชื้อราถูกต้อง
เชื้อราเชื้อไวรัสเฉย
อันสุดท้ายคืออะไร ถูกต้อง อันสุดท้ายคือแบคทีเรียนั่นเองทั้งสี่ตัวนี้คือสาเหตุของโรคสาเหตุของการเกิดโรคติดต่อได้นะคะซึ่งเราไปดูความหมายนะคะ ไปดูความหมายของโรคติดต่อ นักเรียนมีหนังสือเปิดตามมาเลยนะคะ เรามาดูความหมายของโรคติดต่อนะคะโรคติดต่อคือโรคที่สามารถติดต่อและแพร่กระจายนะคะ ไปยังบุคคลอื่นได้โดยมีอะไร โดยมีเชื้อโรคต่างๆ เป็นสาเหตุของเชื้อโรคมีอะไรบ้างโรคอะไรคะ โรคเอดส์โรคไข้เลือดออกไข้หวัดนกวัณโรคนะคะ แม้ว่าเชื้อโรคจะเป็นสาเหตุหลักก็ตามนะคะ ในการเกิดโรค แต่พฤติกรรมก็มีส่วนร่วมที่จะทำให้เกิดโรคด้วยดังนั้นนะคะ เดี๋ยวครูจะมีเชื้อโรคอยู่ 6 ชนิด